อะไรยอดรัก กูชื่ออะไร ไม่ได้ยากไม่ได้เย็นเลยละ
สบายใจยาก
ไม่เดี๋ยวรู้ ยังไงล่ะกินไก่กูเข้าไปไง
เสีย ตั้งแต่กลางวันแล้ว ใบจะยากเชียว ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง
โอ้โหแม่งเลยอันนี้
นะ นึกไม่ออกจริง
เอาไปใกล้สุดๆเลยนะ ยอดรัก
ชื่ออะไร
อะไร
อ๋อชื่อนี้แน่เลย อันนี้ใช่ไหม อันนี้
ใครจะมาชื่ออะไรเขาใครไปเรียกถูกเนี่ย
ก็จริงนะแกชื่อว่ายอดรักใช่ไหมเพื่อน
คือยอดรัก
อ๋อเป็นไงยอดรัก
จ้ะ
ตอนนี้เนี่ยเราก็เรียนกันจบแล้วและก็จำได้ใช่ไหมว่าสายการเรียนส่งจดหมายมาให้เรา
ถูกให้เราไปเป็นทหาร
บอกว่าถ้าเราเรียนจบไปเป็นทหารได้เลยเมื่อเช้ามืดฉันได้กราบลาหลวงตาแล้วบอกว่าเราจะย้ายเข้าไปอยู่ในวังหลวงตั้งแต่วันนี้เลย
ดี
ยังไงก็เดี๋ยวพาน้องหาหลวงตานี่ยังเรียนไม่จบเอาไว้เรียนจบแล้วพี่จะกลับมารับไปเป็นทหารด้วย
รุ่นเดียวกับเราไม่ใช่เหรอ
คนละรุ่นกัน ยังไงเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยแล้วกันนะ
โชคดี
ก่อนที่ตะวันจะตกดิน
โชคดี อยู่วัดนะ ทั้งคู่เลย
ฟังเสียงร้องจากผู้นำทีมงานครับ พระเอกสอนรามลูกท่าเรือหลานชายของคุณตาจำเนียงหลานชายของพระเอกมนตรีน้อยเนตรราช
ขอไหว้เจ้าข้าขอกราบงามกราบแฟนสอนรามตามช่วยเหลื
นี่ครับเขาถึงเรียกรักลิเกจริงครับ
อ
เอาน้ำแดงมาถวายลิเกแล้วครับ
ไม่มีตังค์เลยมีแต่น้ำ
เรียกสอนรามออกมาแล้วมนรักดวงแก้ว ลูกท่าเรือ
ทั้งรำทั้งร้องเนี่ยครับ
ให้ได้เกิดเป็นสอนรามพ่อแม่พยายาม ตามช่วยเหลือ
ทำอะไรอ่ะ
ขอขอบพระคุณ แม่สอนรามที่ได้ติดตาม มาจนเจอ
ชมสอนรามลำ และข้างหลัง ลำอะไร
ขอมนรัก พระเอกลาเป็นใครไม่ทราบ มางาบเหยื
เองเกิดไม่ทันเมื่อก่อนเขาดังเป็นพระเอก
อ
รายการลิเกวินยูช่อง 9นะครับนี่ช่อง 7
เอกลาทราบกันแล้ว มา พลวงแก้ว ลูกท่าเรือ
รถกงครับ7269ลพบุรีช่วยขยับเลยครับ
ต่างชมชอบมอบมาลัย รางวัลก็ให้ ได้เอื้อเฟื้อ
รถทะเบียนกงครับ7269ลพบุรีครับขยับรถด่วน
น้ำใจทุกหยดแสนสดใส ต่างมีน้ำใจ ไม่ใส่เกลือ
รถชชดา6789เจ้าของรถขับกลับไปแล้ว
สอนรามนั้น ดังไกล แสดงเรื่อยไป ถึงใต้ เหนือ
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์พระเอกสอนราม
ไปที่ไหน ใครก็ช่วย ช่วยรักผมด้วยเหมือนกล้วย ในเครือ
เอาให้ดีเอาให้ดังเพราะเขาเป็นพระเอกที่มียากหน่อ ขอขอบคุณเสียงปรบมือ ที่ตกมั่งไม่ตกมั่ง ขอบคุณครับ กว่าจะไปจะมา